ยงดวงใจ
ใครจะให้รางวัลแม่มั่งก็มาลูก
กราบ
อยากใคร
กราบเลยลูกกราบเลย
ได้หา
กราบ
จะมาเหมือนแกได้ ไง ควรเทิดทูนไว้ เหนือใดๆพระคุณ ของแม่ ภาคเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอน สู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไหว
มาเด้อลูก
เพียงใด แม่แกไม่ แคร์
ใครคิดถึงแม่ก็มาหาแม่เด้
ใครเล่า
อ
จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี
ใครรักแม่ก็มาเด้
ลูกอยู่ในครัน
อ
แม่ นั้น ลำบาก ถึงคราวตกฟ้า แม่ทน ทุกข์ล้น ทวี รวมดินรวมฟ้า จะมา เทียมแม่ ไม่มี แม่เรา ผู้ นี้ ลูกจะมี แม่เพียงผู้ เดียว แขวนเปล ให้กล่อมไม่ยอมสู้ ทน แกรักลูกแกทุกคน สู้อดทน ทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรา มี แม่เราผู้เดียว ใคร เรา จะเลี้ยว แม่ผู้เดี ยว แม่ ของผู้ใด
เสียงปรบมือเป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องใบหม่อน และก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่ทองในวันนี้ เอ๊ะลูกแม่ทองข่าวพี่หมายมีแค่สองคนไง เดินมาสองคนแทนที่จะเดินมาให้แม่สัก5 บาท10 บาทแม่ก็ดีใจแล้วลูกเอ้ย แม่ ที่เวลาขอแม่เนี่ยกระติกกระตีจนกระเป๋าฉีก
โอ้น้องหม่อนไม่มีแม่
ขอกอดหน่อย
ขอกอดแม่หน่อย เออชื่นใจนะลูก เพราะน้องหม่อนไม่มีแม่และโยม คิดถึงแม่
สาธุ ใจเย็นผู้ใหญ่เอ้ย
ชื่นใจเอ้ยหนูแม่ใหญ่ให้ตังค์นะลูก
มาค่อยๆมาโอ้ย
ลูกกำพร้าโยมกตัญญูต่อพ่อต่อแม่
โอ้ยหลานเอาตังค์มาให้ยายนู่น
กราบเลยลูกกราบยายด้วยเอ้ยกราบด้วย
กี่
เออ
ร้อยครึ่งร้อย
นี่แหละ
10 20นะโอ้ยท่านก็ดีใจแล้ว
เอ อ ชื่นใจลูกชื่นใจ
นู่น
เออ
โอ้ มีให้รางวัลนักร้องด้วย
เอออีกคนนึง
พอแล้วขอเก็บไปเป๊กนึงมั่ง นั้นเอา
เออ
อ๋อ
นั่งจึงครึ่งอยู่นะ เออ นั่งจึงครึ่งอยู่นั่น โยมเขาน่าสงสารโยม
ครับครับ
น้องใบหม่อนตัวเองยังใส่เหล็กอยู่เลยโยม
ครับ
พ่อก็โดนตีหัวเสียสติ และยังเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าอีกอาตมาก็จะพามาอย่างเงี้ย ส่วนน้องวอนเรียนอยู่ก็ต้อง drop ไว้ก่อน มีพ่อก็เหมือนไม่มีไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยตอนหลังมาเนี่ย คงนึกถึงพ่อ
ครับ
แต่โยมเนี่ยยังโชคดีบางท่านอาจมีพ่อมีแม่แต่บางท่านไม่มีแล้วเนาะ นี่แหละฝากโยมไว้ หรือว่าโยมที่รับชมทาง YouTube ใครที่มีพ่อมีแม่อยู่เนี่ย ควรเคารพและบูชาไว้เนอะ
พอแล้วลูกเอ้ยมาร้องไห้แทนลูกหลานเจ้าภาพ
ร้องเหอะลูก ร้องให้ชื่นใจ
มึงจะพาหลวงพี่ร้องไห้ไปด้วย
ภานุวัฒน์มีเพลงอะไรเกี่ยวกับพระคุณพ่อพระคุณแม่กลอนเพลงซึ้งๆสักถือว่า ขับกล่อมให้น้องหม่อนกับน้องวอนฟังกันแล้วกัน
อ๋ออ่ะ
ในฐานะไม่มีแม่
ครับครับ
ฟังนะนึกเอา
เออ ของ หม่อนเอ้ย
กอดอีกทีกอดให้เต็มที่อ่ะไหนๆเราไม่มีแม่แล้ว
กอดแม่ใหญ่เลยลูกหม่อนเอ้ยกอดแม่ใหญ่เถอะ
กอดแม่ท้องนะเอาเหมือนกอดแม่เนาะ
พู ด ถึง คนดี ฉันมี แต่ แม่ รักลูกตั้งแต่ ในครรภ์นั้นเป็นต้นมา น้ำนมซึมซาบ อาบตัวทั่วทางกายา แผ่นดิน แผ่นฟ้า หากใครเทียบ แม่ไม่มี เมื่อฉันยังเยาว์ แม่เอาใจใส่ ลองอ่อนเท่าไหร่ ปลอบใจไม่เคยทารุณ แม่ไม่เคยอาฆาต ลูกๆ พลาดถลำทำวุ่น แม่อุดหนุน พระคุณเหนือธรณี เมื่อลูกลูกโต ลูกโผจากอ้อมอกมา หลงเมีย รักเพื่อนยิ่งกว่า หลงผัวรักเพื่อนยิ่งกว่า ลืมมารดาช่างหน้าบัดสี แม่ คงจะเศร้า ลูกเรานั้นเลวสิ้นดี ลูกเลวอย่างนี้ ยังมีแม่ กรุณา เมื่อฉันจนเงิน เพื่อนเมิน ไม่แล ย้อนมาหา แม่ แม่ยังช่วยเช็ด น้ำตา แม่เอาอ้อมอก พ่อเอาอ้อมอก ปกป้องและกรุณา พ่อเอ๋ย แม่จ๋า เมตตา ลูกจน วัน ตาย
สาธุ โยมเอ้ย ปกติน้องหม่อนไม่เคยร้องอย่างนี้หรอกโยม หม่อนเอ้ย กราบแม่ๆทุกคนเลยลูก โยมรับกราบจากน้องหม่อนหน่อยเนอะรับกราบจากลูกหม่อนหน่อยเร็วโยมรับกราบให้พรหลานด้วยเนอะ ให้พรหลานด้วยอายุมั่นขวัญยืนนะลูกเนอะ กตัญญูต่อดวงวิญญาณแม่ สาธุสาธุลูก นึกถึงแม่มากคิดว่านะวันเนี้ย ชื่นใจลูกป่ะพักผ่อนเนาะถอดชุดลูก ป่ะสาธุ พักผ่อนเนอะลูก อยู่มั่นขวัญยืนนะลูกเนอะ
ร้องทำไมลูกไม่ร้องไม่ร้องเดี๋ยวแม่ร้องไห้
ป่ะ ไม่เคยร้องอย่างนี้สักทีเนี่ยลูก
ไป เดี๋ยวไปกราบศพแม่ที่หลุมนู่นลูกไปเดี๋ยวไปกรุงเทพ
เขาน่าสงสารโยม น่าสงสารมากโยมดูใน YouTube ได้ว่าแต่ละครั้งไม่มีขนาดนี้หรอก เอาละเนาะโยมเนาะเดี๋ยวโยมจะได้พักผ่อนเดี๋ยวเตรียมตัวฟังพระเจริญพระพุทธมนต์เย็นอีกนิมนต์
ครับ
พระอาจารย์ต่อเลยจะให้สรุป
ครับ
เรื่องแจง
ก็ลำดับต่อไป อาตมาจะได้ชี้แจงแสดงไขถึงเรื่องการเทศนาการเทศแจงให้รู้ว่าทำไมต้องมีการเทศแจง
บุญเนี่ยใครทำเนี่ยคนนั้นก็ได้ บุญจะเป็นที่พึ่งพาชีวิตของเรา บุญจะส่งเราได้ถึงภพหน้าชาติหน้า มีเงินเป็นร้อยล้านเป็นแสนล้านส่งเราได้แค่โรงพยาบาล มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองส่งเราได้แค่เชิงตะกอน ส่วนในเรื่องที่สองเรื่องของสังขารร่างกาย เราอย่าไปทุกข์อย่าไปท้ออย่าไปน้อยใจว่าเกิดมาทำไมเป็นโรคนู้นโรคนี้ ให้เรามองดูคนอื่น คนอื่นในโรงพยาบาลเขาก็ป่วยเหมือนกับเรา สู้เราเอาชนะกับมันไปดีกว่า สิ่งใดแล้วที่ทำให้เราเกิดมาแล้วเป็นแบบนี้ ก็สิ่งที่เราทำกันมานั่นแหละโยม กุศลธรรมาอกุศลธรรมา กุศลที่ทำแล้วดี ย่อมพาให้เราไปในที่ที่เป็นสุข อกุศลธรรมา กุศลที่ทำแล้วไม่ดี ย่อมให้เราไปที่ที่เป็นทุกข์ หรือเรียกว่าบ้านสองหลัง บ้านหลังแรกเรียกว่าบ้านที่เรียกว่าสุคติ บ้านหลังที่สองเรียกว่าทุกขติ คนเราเกิดมาจะเป็นมนุษย์ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายโยม คนเราเนี่ยก่อนจะเกิดมาเป็นมนุษย์อาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะหรือว่าไปเกิดเป็นอะไรมาก็แล้วแต่แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านยังเคยไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก่อนที่ท่านจะมาเกิดเป็นพระเวสสันดรชาติสุดท้าย แล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เรากราบไหว้มาทั้งหมด 2563 ปี เรื่องสุดท้ายในวันนี้
เดี๋ยว
คือเรื่องของความตาย ความตายเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน
สู่ขวัญหน่อย ให้โยมมาผูกไม่เราผูกขวัญพวกเราให้โยมมาขอพรจากโยม
เราทุกคนกำลังเดินเข้าไปหาความตาย ความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ
เตรียมฝ้ายไว้นะ
ความตายเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด
เตรียมไหม
ใบไม้ไม่จำเป็นต้องร่วงเฉพาะใบแก่ๆ
ให้มอนแกพรวันนี้
ใบอ่อนร่วงได้ฉันใด
ให้
คนก็ไม่จำเป็นต้องแก่แล้วตาย
เอาเฉพาะเราก็ได้
เด็กหนุ่มตายได้เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้นาฬิกาชีวิตของเรายังมี วันนี้สิ่งใดที่ผิดพลาด ใกล้จะปีใหม่แล้ว สิ่งใดที่ไม่ดีทิ้งไว้ปีเก่า ปีหน้าเริ่มใหม่ ความดีเริ่มได้เสมอ ความไม่ดีทิ้งมันไป เปรียบเสมือนดังองคุลิมาน ภายหลังอุปสมบทแล้วยังได้เป็นพระอรหันต์ นี่ก็เป็นเรื่องให้เราได้รู้ว่าไม่จำเป็นว่าคนชั่วเนี่ยจะกลับใจไม่ได้ ส่วนในเรื่องสุดท้าย เรื่องพระคุณของบิดามารดา วันนี้บิดาคือพ่อรอดขาวพิมายได้ล่วงรับดับสังขารไปแล้วเป็นเวลา10 ปี 10 ปีแล้วลูกๆทั้งหลาย ภรรยาก็ยังไม่ลืมพระคุณของผู้ที่เป็นสามี ไม่ลืมพระคุณของผู้ที่เป็นพ่อ นี่แหละเขาเรียกว่าบิดามารดาในยามที่ท่านอยู่ให้เลี้ยงท่านด้วยกาย ส่วนในยามที่ท่านตายให้เลี้ยงท่านด้วยวิญญาณ สิ่งใดที่ลูกไม่มีโอกาสได้ตอบแทนให้กับผู้ที่เป็นพ่อ วันนี้แม่ยังอยู่ ทำกับแม่ให้ดีก่อนที่ว่าวันพรุ่งนี้จะไม่มีแม่ให้เราตอบแทนอีกคนหนึ่ง ท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก จงมาเป็นตบะเดชะ จงปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัย สัพพะเคราะห์เสนียดจันไรด้วยสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสถีภวันตุเต นัตถีติวจนังนัตถิเม ขอความไม่มีจงอย่าเกิด ขอความไม่มีจงอย่ามีแก่โยมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ
สาธุ เอาละตรงนี้ท้ายที่สุดแล้ว งานอย่างนี้เราก็ต้องมีการสู่ขวัญของเราสักนิดหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ให้โยมมาผูกขวัญให้พระบ้าง
มาสู่ขวัญสักนิดหนึ่งให้โยมจะได้
อ๋อ เพราะว่าวันนี้เราเหมือนมาเป็นพระลูกพระหลาน
ครับ
ขอพรจากโยมบ้าง
ขอพรจากโยมบ้าง
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้โยมนั้นผูกขวัญเรียกขวัญให้ลูกพระบ้างเพราะว่าเดี๋ยวลูกพระจะต้องเดินทางกันตลอด
ใช
ปีใหม่จะได้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย
่ ครับ
โยมก็มาผูกป้ายใส่ข้อแขนข้อมือให้กับลูกพระสู่ขวัญให้กำลังใจกันสักนิดนึง
เออ ครับผม
เนาะ
อ่ะ
โยมแม่ใหญ่คนไหนลูกไหวก็มาให้พรลูกพระบ้างเด้อ จะไปแล้ว จะไปไม่รู้แต่กี่ทิศกี่ทาง จะไปเทศน์หลายๆ ที่ ขอพรโยมให้เขาแคล้วคลาดจากภัยอันตรายเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่ะ โยมแม่ลุกเลย เจ้าข้าลุกคนแรกเลย โดนผูกให้อาจารย์เคลียร์แล้วไล่บทมา
ไล่เลย
ครับ ครับ
เสียงสีประเลิศ เลิศล้ำ ข้าพเจ้าจะขอเชิญขวัญของหน่อเนื้อมุนีนาถ ขวัญพ่อเอ๋ย ขวัญอย่าได้หลงไปไกลจากอื่น อย่าเที่ยวไปซุกซ่อนในไพรสี หรือพุ่มไม้ไพลี มาเถอะนะขวัญพ่อเอ๋ย
ขวัญของพ่อ 32 ขวัญ อย่าเที่ยวหลงระเริงเข้าไปอยู่ในดงคือ
แต่อาจารย์ธีรเดชนู่นน่ะ
ให้ไหลลง
ไปเห็นว่าท่านสึกแล้ว
สึกแล้ว
วิชา
ไปแสดงเวสสันดรอยู่บ้าน
คิดชัด อย่าหลง นา ไพรพนมลงเหล่า
ก็ได้ดูทีละนิดเนาะ ในโทรทัศน์มันก็ไม่ได้หลาย
คือฝูงสัตว์พระขวัญเจ้าเอ๋ย
ขวัญเอ๋ย อย่าได้เที่ยวไปไกลจากพนัสพนเวศ ขวัญพ่อเอ๋ย อย่าไปชมห้วยหนอง และคลองบึงชมป่า มัจฉาเมืองอ่อน ขวัญเอ๋ย อาคัจเชยะ อาคัจเชยหิ มา มะ มา มะ ขวัญ
แบงค์ 20 แรกนะ
ขวัญพ่อเอ๋
เนี่ย แบงค์ 20 ให้โยม
ย
แบงค์ 20
ขวัญหูจงอยู่หู ขวัญหัว
แบงค์ 20 แรก
จงอยู่หัว ขวัญตัวจงอยู่ตัว
ชีวิตชีวาเด้อ
ขวั นเจ้าเอ๋
ผู้ข้าตลอดรอด
จ้า จ้า
ย อย่ามัวชมสะบัดคือเบียดบิน
80 ผมสั้น
จ้า
ขวัญของพ่อผู้มีเพียรเข้ามาชมกระแส
ยายจ้า
สา ยสมุทรไทยอย่ามัวชม ฝูงปลาที่อาลัยชม พระพุทธศาสนา
ขวัญ พ่อเอ๋ย จงหันกลับหวนมาเชิญ ขวัญยอลี ขวัญพ่อหน้ามนจงมาสู่ มณฑลเถิดนะขวัญใจ ขวัญตกน้ำจะงม ตกตมจะคว้าขวัญอยู่ หย่อมหญ้าจะคว้าขวัญไว้ ขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าจงเข้ามา ไวๆ มาเข้าลูก เข้ากายอย่าได้รังเกียจ ขวัญพ่อเอ๋ย ขวัญพ่อจงกลับมาสมัครสมาน มาเข้าลูก เข้ากาย โพยภัยอย่าพาน ขวัญพ่อเอ๋ย
สาธุ
ขอ
อยู่มั่นขวัญยืนนะแม่ใหญ่นะ
เชิญ ขวัญจบก็โยมมารับนาเอาพรจากสี่ชั้นก่อนก็นอเป็นพร
อยู่มั่น
รำพันละ ให้โยมที่นี่นาคุณโยม ท่านจ๋ามารับนะเอาพรจากฉันเสียก่อนก็นอเป็นพร รำพันละให้โยมนี้เงิน และมีทอง
ได้เอาแลกแบงค์ร้อยกันก็ได้
มากอง
แล้วเดี๋ยวไปแลกแบงค์ 20 ตามธรรมาส
เต็มทางให้มีเงินตรารับเป็นละ ตันตัน ให้ยอมโชคดีก็ไปถึงเมืองพระจันทร์นามีเหลือ
สุทธิทานัง อาสวะ ขยวหัง สุขังหูตุ ตุติยัมปี สุทธินัง วัตเมธานัง ปริสุทธิทานัง อาสวะ ขยวหัง พลังหูตุ สุทธินัง วัตเมธานัง ปริสุทธิทานัง อาสวะ ขยวหัง นิพพานังโหตุ ถวายจตุปัจจัยทายทานพร้อมกันทุกคนเจ้าค่ะ สาธุ ครับประเคนนะครับพระคุณเจ้านะครับ
วางเลย
ครับเตรียมน้ำนะครับ
หยาดใส่นี่ก็ได้หยาดใส่นี่เลยหยาดใส่นี่เลยนี่ นี่หยาดใส่จานนี่
เดี๋ยวโยมชักบังสกุลก่อนเนาะแล้วก็กรวดน้ำต่อไปเลย พร้อมกัน
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข